สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมก็ พี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะก็ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวมาประชาประชาสัมพันธ์ โปรเจกต์ของของเดือนเมษาถึงมิถุนาเนาะที่ผม ทำกับน้องพีทเนาะช่องตามผมลงทุนคริปโตเนาะก็ สำหรับคนที่เปิดเปิดพอร์ตเนาะสำหรับคนที่เปิดพอร์ต กับเปิดพอร์ต XM กับทางเพจกับทางเพจเนาะแล้วก็ กับทางช่องตามผมลงทุนเนาะก็ผมจะมีแผน แผนการเทรด เป็นการแชร์แผนการเทรดให้เนาะก็คือแนวทางแนวทางในการเทรดให้สำหรับคนคนที่เทรดทองคำเนาะก็เงื่อนเงื่อนไขก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรเนาะก็คือ เพียงแต่ว่าพี่ๆก็คือเข้าไปเข้าไปแล้วก็กดไปเนาะก็ นี่อ่ะเข้าไปแล้วก็กดเปิดพอร์ตตรงนี้เนาะอ่ะกดคลิกเปิดพอร์ตสำหรับคนที่มีมีพอร์ต XM อยู่แล้วก็คืออ่ะกรอกข้อมูลที่เปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลยเนาะแล้วก็อ่าให้ให้ข้อมูลเนี่ยมัน อ่าเป็นเป็นทาง ไอ บี ของทางทางเพจเนาะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเก้าเก้าสี่แปดเนาะอ่ะเป็น ไอ บี อ่ะเป็น ไอ บี ของทางผมเนาะอ่ะเป็น ไอ บี ของทางช่องแล้วก็คนที่ยังไม่มีพอร์ตก็สามารถเปิดพอร์ตได้เลยเนาะก็แล้วแต่เนาะว่าเราจะจะเลือกอ่าแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มยังไงเนาะก็ จะมี เอ็ม ที ห้า แล้วก็ เอ็ม ที โฟร์ เนาะส่วนตัวผมใช้ เอ็ม ที โฟร์ แล้วก็เลือกเลือกประเภทบัญชีก็คือ อ่าแล้วแล้วแต่พี่ๆเลยแล้วกันว่าจะจะเลือกแบบไหนแต่ส่วนตัวผมใช้ผมจะใช้ตัว XM Standard ไม่มี swap ตรงนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ยืนยันตัวตนในขั้นตอนถัดไปเนาะก็ เปิดพอร์ตเสร็จแล้วอ่ายืนอ่าบัญชีบัญชี confirm เรียบร้อยแล้วอ่ายังไม่เสร็จเนาะต้องต้องฝากฝากเงินเข้าไปในบัญชีด้วยเพื่อให้บัญชี active เนาะอ่าสำหรับใครที่เปิดบัญชีแล้วแต่ว่าเฮ้ยเงินเงินยังไม่ได้ฝากเข้าไปในในพอร์ตเนาะก็ยังยังยังไม่ครบเงื่อนไขของของการเข้า ร่วมกลุ่มในการแชร์แผนการเทรดเนาะซึ่งแผนทั้งหมดจะเป็นแผนที่ผมอัดอัดเรียบร้อยปุ๊บผมก็จะส่งคลิปเป็นเรียลไทม์ให้เลยเนาะ อ่ะส่วนในช่อง YouTube เนี่ยก็อาจจะต้อง delay เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะก็อ่าก็ให้ให้ อ่าให้เป็น สิทธิ์สิทธิ์สำหรับคนที่เปิดพอร์ตไปก่อนเนาะ อ่ะแล้วก็ส่วนในในช่องเนี่ยก็ผมก็จะตัดคลิปมาบางส่วนมาลงเป็นเป็นการแชร์แผนการเทรดให้ อ่ะก็อ่าไม่ยากเนาะไม่ยากก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่ๆด้วยแล้วกันเนาะ ก็แผนในกลุ่มก็จะมีทั้งอะไรนะ มีทั้งทองคำแล้วก็แผนของ เหรียญเนาะในในในกลุ่มของเหรียญคริปโตก็คือเป็นอาจารย์พีทจะเป็นคนทำแผนให้ สำหรับพี่ๆที่เปิดเปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ฝากเงินเข้าพอร์ตเรียบร้อยแล้วก็ รบกวนทักทักมาทางไลน์ผมเนาะก็คือเข้ามาในเพจตรงนี้ก็ได้ อ่ะก็ อ่าทักไลน์ผมเนาะอันนี้ อ่า B A E W A N G เนาะแล้วก็แบ่ง อ่ารบกวนทักมาทางไลน์ผมเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะดึงเข้าไปใน ไลน์กลุ่มของกลุ่มแชร์แผนการเทรดให้เนาะ อ่ะก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยเนาะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคลิปที่ผมทำแผน ส่งไปในกลุ่มนักเรียนไอ้กลุ่ม กลุ่มแชร์แผนการเทรดให้เนาะอ่ะประมาณนี้ครับ ที่ time frame หนึ่งชั่วโมง หนึ่งมองรอบของหนึ่งชั่วโมงเราจะเห็น cycle ชัดเจนเนาะอยู่ตรงนี้ อ่าตรงนี้นะตรงนี้ นี่รอบตรงนี้นะปึ๊กแล้วก็ตบหลุด low เห็นไหมแล้วก็ดีดปึ้งขึ้นมาตรงนี้ วัดเป้าวัดเป้าของ bearish divergence ชุดนี้ก่อน ส่วนตัวมองขึ้นนะ ส่วนตัวมองขึ้น แต่เออเนี่ยมัน overlap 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 ทิ้งไส้มาอย่างเดียวเลยตรงนี้เนี่ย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  เออส่วนตัวมองว่านู่นเลยจะขึ้นไปหา new high new high ของตรงนี้นะ อืม สามจุดแปดจุดสองอ่านี่ส่วนนี้ นี่ฟึดฟึดฟึดอ่านี่อ่านี่หนึ่งนี่หนึ่งหนึ่งขาเนาะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่ตรงนี้ เปิด นี่อ๋อน่าจะเป็นโซนโซนตรงนี้น่าจะเป็นโซนตรงนี้น่าจะเป็นโซนตรงนี้ส่วนไอ้ขาตรงนี้เนี่ยมันคือการดีดสู้ของของรอบ cycle ตรงนี้ ใช่ไหมอ่าใช่นี่ เห็นไหมปึ๊ก ปึ๊กนี่ อ่านี่คือ bear div ของรอบ cycle ชุดหลังไอ้นี่คือ bear div ของสี่ชั่วโมงไอ้นี่คือ bear div ของหนึ่งชั่วโมงเพราะนั้นอิทธิพลของของ bearish divergence เนี่ยไอ้ไอ้อ่าไอ้ชุดแรกเนี่ยโอเคมันมันมันดีดดีดขึ้นมาถึง ดีดดีดขึ้นมาถึง target ของมันเรียบร้อยแล้วคือแนว สามสิบแปดจุดสอง ตรงนี้นะแล้วก็เหลือรอแค่หลุด low เพื่อลงไปหา target โซนล่างแค่นั้นเอง target โซนล่างของเขาก็คือ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ โดยประมาณ อ่าหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ โดยประมาณแล้วก็ ใน area ของตรงนี้ตรงนี้นี่นะ นี่ ใน area ของ bear div ชุดนี้ปึ้งเห็นไหม ปึ๊กตบหลุด low ดีด rebound สู้หนึ่งเที่ยวอ่าไอการดีด rebound สู้หนึ่งเที่ยวตามแผนเมื่อวานที่บอกว่าเออมันจะวิ่งขึ้นมาแถวๆสามหกสิบเอ็ดจุดแปดก็คือตรงนี้เห็นไหม ขึ้นมาถึงปุ๊บแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ลงเลยเมื่อคือเมื่อวานเนาะก็คือลงมาถึงประมาณหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดโดยประมาณ อ่าก็คือแนว short เมื่อวานตามแผนก็คือหนึ่งเก้าสามนะฮะหนึ่งเก้าสามศูนย์ถึงหนึ่งเก้าสามสาม อ่าแล้วก็ติดปุ๊บแล้วก็ล่วงเลยแล้วก็ตอนนี้ออกมาส่งออกข้าง sideway อยู่ในโซนอยู่ในโซน พี พี ตรงนี้เพราะฉะนั้น ตรงนี้ถามว่าให้มัน จริงๆ ถ้าไม่เทรดก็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 โอเคนะ ถ้าไม่เทรดก็โอเค แต่แต่คืออ่ะสำหรับสายสายเทรดเดอร์เนาะก็คือเออแม่งยังไงก็ต้องเล่นเนาะ เออถ้า ถ้ามองว่าเอ๊ยยังไงเราก็ต้องเล่นเนี่ยเออเดี๋ยวลองมองตรงนี้นิดหนึ่ง ร้อยสามสิบแปดจุดสองหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ร้อยยี่สิบสามจุดหกหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง อ่ะ ในไอเดียฉะนั้นในในไอเดียของ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นว่า หนึ่ง เราเห็นเป้าลงของรอบ bearish divergence ของทรงนี้ถูกไหม อ่าตรงนี้แล้วก็มีการ confirm หลุด low ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็ดีด rebound สู้หนึ่งเที่ยวอ่ะเพราะนั้นเป้าลงเป้าลงของของรอบ bearish di คือตรงนี้ ควรจะมาเนาะควรจะมาเพื่อให้จบ cycle ของมันจริงๆ อ่ะควรจะมาเพราะนั้นแนวแนวรับที่ที่แบบ น่าจะได้เปรียบมากๆเลยสำหรับคนที่จะเล่นหน้า buy เนาะก็คือประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง โดยประมาณ อ่าหน้า buy ตรงนี้เป็นเป็นสีแดงเนาะ อ่ะหน้า buy ก็คือเราจะเล่นแถวๆหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง อ่าแล้วก็เดี๋ยวลองวัดวัด cycle ตรงนี้นิดนึงตรงนี้นะ ดีดปุ๊บตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดีดอ่าเด้งตรงนี้เนี่ยแต่ว่าตรงนี้คือคือ เหมือนจะหลุดไม่หลุดเนาะเออ นี่แหละเดี๋ยวมามารอดูการ rebound ตรงนี้ว่าเอ๊ะการ rebound ตรงนี้เนี่ยมัน rebound ไปในดีกรีที่กี่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะเดี๋ยวลองดู น่าจะประมาณ แปดสิบไหมอ่าโอเค แปดสิบเปอร์เซ็นต์พอดี อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีทิ้งไส้เนาะ overlap เพราะนั้นให้ไอเดียของของการเล่นเป็นอะไรฮะเป็น flat ในตระกูลของ ของ flat weak B นะหมายความว่า หมายความว่าอย่างนี้ หมายความว่าไอไอการที่เราเล่นกันมาใน cycle ตรงนี้เนี่ยส่วนตัวมองว่าเป็นอะไรฮะ ส่วนตัวมองว่าคือขาที่หนึ่งเนาะอาจจะเป็นอาจจะเป็นอะไรฮะอาจจะเป็น leading diagonal ที่เป็นอะไรฮะเป็น อ่าเป็น leading diagonal ที่เป็น expanding triangle ประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาเราเจอทรงของ leading diagonal เนี่ยการย่อตัวในขาที่สองเนี่ยการย่อตัวในขาที่สองเนี่ยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เขาจะลงมาถึงในระดับหก หกสิบเอ็ดจุดแปด หมายความว่าไอ้ cycle ตรงนี้เนี่ยอาจจะ อาจจะย่อตัวลงมาถึง อาจจะเห็นนะอาจจะเห็น ขอเป็นเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนาะ อาอาจจะเห็นประมาณหนึ่งเก้าหนึ่งสองโดยประมาณเออตรงนี้ตรงนี้ อ่าแสดงว่าถ้ามันลงมาถึงตรงนี้อาจจะลงมาถึง target ของเขาเลยก็คือ target ของรอบ bear di ตรงนี้ประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งสอง ตรงนี้โดยประมาณเนาะ อืม อ่า อ่ะโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วว่าเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งสองตรงนี้นะปุ๊บ อ่ะ leading ปุ๊บลงมาเป็นอะไรฮะไอ้ขานี้ลงมาเป็นขา A อ่าแล้วก็ไอ้การดีดสู้ตรงนี้ เอ่อเป็นขา B อ่าเป็นขา B เพราะฉะนั้นไอไอทรงไอทรงตรงนี้แหละ ควรที่จะ ย่อลงมาเล่นเป็น ขาอะไรฮะ ขา C แถวๆตรงนี้แหละ อาจจะจบจบขา C แถวๆตรงนี้แหละหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้าหนึ่งสองเพราะฉะนั้น room ในการลงตรงนี้ยังมีอีกประมาณสิบเหรียญเนาะ อ่า room ในการลงยังมีอีกสิบเหรียญส่วนอันนี้สำหรับคนที่จะเล่นหน้า short เนาะคนที่จะเล่นหน้า short คือ อ่าถามว่าให้จอจะ short ตรงไหนที่มันได้เปรียบเนาะจริงๆก็ ต้องรอขึ้นมาใกล้ๆตรงนี้แหละเพราะว่าเราจะเราเห็นจุด เอส แอล ตรงนี้ชัดเจนเนาะก็คือตรงนี้หนึ่งเก้าสามสาม อ่าหนึ่งเก้าสามสามจะเป็นจุด เอส แอล คือถ้าถ้ามันเปลี่ยนทรงกราฟปุ๊บถ้ามันเบรกหนึ่งเก้าสามสามยังไงก็มีโอกาสขึ้นเป็น wave สามนะหมายความว่าขึ้นมาเป็นหนึ่งตรงนี้นะแล้วก็ A B C จบสองจบสองตรงนี้แล้วก็ขึ้นด้วย wave สามทันทีเลยถามว่าเฮ้ยถ้า คือคือถ้าตามเทคนิคคือเขาอาจจะลงมาถึงตรงนี้นะ หนึ่งเก้าหนึ่งสองโดยประมาณถ้าตามเทคนิคแต่ถ้าตามทรงขึ้นของ Elliott Wave หมายถึงอะไรฮะหมายถึงตรงนี้เป็นหนึ่งใช่ไหมตรงนี้เป็น A แล้วตรงนี้เป็น B ในรูปแบบของ อ่า flat ในตระกูลของ weak B แล้วก็ลงมาเป็นขา C ที่อะไรฮะ A เท่ากับ C ตรงนี้คือจบได้เลยนะ ตรงนี้คือจบได้เลยแล้วตรงนี้พร้อมที่จะยิงปั้งขึ้นไปเป็นขาสามได้เลย อ่าเป็นขาสามได้เลยเพราะฉะนั้นขาสามเนี่ย target มันยังอยู่ไกลเนาะ target ของขาสามอยู่ไกล อ่ะลองวัด target ดู สมมติว่าเราให้ไอเดียของการว่าเอ๊ะมันจบตรงนี้แล้วหนึ่งเก้าหนึ่งห้าโดยประมาณ อ่าจบขา C ตรงนี้แล้วหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเพราะนั้นเป้าในการขึ้นของ cycle ที่สามคือ อ่าอย่างน้อยโอ้โห อย่างน้อยน่าจะได้เห็น หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด อ่าอาจจะเป็น wave สามจบไวเนาะเพราะว่าการเก็บของของขาสองตัวนี้ไม่ดีอาจจะเป็น wave สามจบไวก็คือหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดซึ่งไอเดียของ Truncate Zigzag ที่เราวัดของ time frame สี่ชั่วโมงคืออะไรฮะสองศูนย์ศูนย์สามอ่าใกล้เคียงกันนะสองศูนย์ศูนย์สามเพราะนั้นมองมองมองทรงมอง มองว่าแถวๆนี้แหละน่า คือถ้ามันเบรกตรงนี้ปุ๊บยังไงก็อาจจะได้เห็นตรงนี้แหละ อ่ะส่วนส่วนแผนแผนการเทรดสำหรับวันนี้ก็คือแผนการเทรดสำหรับวันนี้สำหรับถามว่าให้เล่นหน้าหน้า buy กับหน้า sell อันไหนได้เปรียบกว่ากันส่วนตัวมองว่าเล่นหน้าหน้า buy ได้เปรียบ อ่าเล่นหน้า buy ได้เปรียบแล้วถามว่าเล่นเล่นหน้า buy โซนไหนที่จะคุมความเสี่ยงได้ง่ายอ่ะส่วนตัวมองโซนตรงนี้แหละ ก็อ่าตีว่าตีว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าเท่าไหร่เอ่ย หนึ่งเก้าหนึ่งห้าถึงหนึ่งเก้าหนึ่ง สอง เราจะเล่นหน้า buy กันโซนตรงนี้ อ่าคือถ้ามันลงมาอย่างนี้ปึ๊บโอเคมันจะดีดสู้ไปหาตรงนี้หนึ่งเที่ยว อ่าอย่างน้อยเห็น high เดิมนี้ก่อนเนาะแล้วก็ถ้า break high เดิมไปก็โน่นแหละน่าจะพุ่งขึ้นไปแล้วก็อ่า room คือ อ่าจุดจุดตรงนี้จุดตรงนี้ถามว่า เอส แอล ตรงไหนถ้าเรา buy แต่โซนนี้จุด เอส แอล เราตรงไหนจุด เอส แอล อาจจะต้องเผื่อเผื่อ buffer ลงมาเลยเนาะ ก็ ตีว่าน่าจะสักมองว่าสักสิบเหรียญตรงนี้เนาะก็ประมาณแนวหกแนว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ตีว่าถ้าซื้อแถวๆหนึ่งเก้าหนึ่งสองก็มองมองโซนหนึ่งเก้าศูนย์สองนี่แหละเป็นแนวเป็นแนวบล็อกไปแล้วกัน อ่ะมองเป็นแนวบล็อกไปแล้วกันแต่ว่าถ้าเขาหลุด overlap ปุ๊บเราก็มีการดึงกลับมาเลยอ่ะอย่างเงี้ยเรา follow buy กลับขึ้นมาแถวๆโซนตรงนี้ได้เนาะแถวๆหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์สองตรงนี้ อ่าส่วนคนที่จะเล่นหน้า sell รอบสั้นก็คือให้มองมองตรงนี้แหละรอบสั้นปึ้ง อ่ะแล้วก็ เอส แอล ตรงนี้ยอดตรงนี้หนึ่งเก้าสามสาม หนึ่งเก้าสามสี่ได้ประมาณ อ่ะแต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มเนาะเพราะว่า อาร์ อาร์ มันจะประมาณหนึ่งต่อหนึ่ง อ่ะหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนโยนเหรียญหัวก้อยเนาะเหมือนโยนเหรียญหัวก้อยนะส่วนอ่า คนที่ ถ้ามันมาสมมติว่าเอ้ยมันไม่มาอ่ะสมมติว่ามันไม่มา มันไม่มาเพราะฉะนั้นใน time frame ของหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะต้องเห็นแท่งเทียนของการกลับตัวในที่อยู่ในโซนของ อ่า oversold ซึ่งเราเราเห็นแล้วเราเห็นแล้วว่าอะไรเงี้ย หมายความว่าใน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 ชุดของการ oversold ตรงนี้เนี่ย ชุดของการ oversold ตรงนี้ที่เป็น low ตรงนี้นะปึ้งมันมีการเบรกเรียบร้อยปึ้งเห็นไหมแล้วก็ไอการลงมาตรงนี้ย่อลงมามันไม่หลุด low ตรงนี้พอมันไม่หลุด low ตรงนี้ปุ๊บอ่ะโอเคเราเข้าในแท่งเทียนแท่งไหนก็ได้ในใน cycle ตรงนี้ อ่ะแล้วก็ใช้หนึ่งเก้าหนึ่งห้าตรงนี้เป็นแนว stop loss อ่า room ในการขึ้นก็คือรอลุ้นเบรกตรงนี้หนึ่งเก้าสามสามถ้ามันเบรกหนึ่งเก้าสามสามโอเคมันจะมีเป้าในการขึ้น ของเอ่อ time frame สามสิบนาทีดูนะ อ่ามันจะมีเป้าการขึ้นของสามสิบนาทีคือตรงนี้เห็นไหมนี่นี่คือกำลังฟอร์มกรอบเนาะปึ้งปึ้ง ปึ้งอ่าแล้วนี่กำลังฟอร์มกรอบ cycle ตรงนี้นั้นถ้ามันเบรกหนึ่งเก้าสามสามตรงนี้ปุ๊บ โอเคมันจะมีเป้าบนอยู่อ่ะเป้าบนอยู่ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งเก้าสี่สี่คือ high เดิมโอเคนี่ประมาณนี้ หนึ่งเก้าสี่สี่ อ่ะเพราะนั้นถ้าคนที่ follow ตามหรือหรือถ้าเข้าแถวโซนตรงนี้เนาะถ้าเราเข้าแถวโซนตรงนี้จุด เอส แอล อ่ะสมมติว่าเราเข้าแถวหนึ่งเก้าสองสี่ตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะหนึ่งเก้าสองสี่ เอส แอล คือหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเพราะนั้นจุดทำกำไรเราจะอยู่ที่หนึ่งเก้าสี่สี่ได้ประมาณเพราะนั้น room ในการขึ้นยี่สิบเหรียญ room ในการลงเก้าเหรียญอ่ะแบบนี้คุ้มเนาะ อ่า อาร์ อาร์ ก็คือประมาณหนึ่ง หนึ่งต่อสองกว่าๆเนาะ อ่ะแบบนี้โอเคแบบนี้โอเคก็คืออาจจะย่อลงมาก่อนรอให้เขาย่อลงมาก่อนแล้วกัน ปึ้งแล้วก็ค่อยเข้าออเดอร์อ่ะแผนประมาณนี้